สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงว่ามื้อนี้นะแพ็คชุด 15D Z อยู่ อันนี้คือออเดอร์ 15 DZ เบิดเลยอ่ะ เนี่ยตากล้องเนี้ยมาสิพาเบิงว่า 15 DZ อ่ะที่แพ็คมื้อนี้มันมีจักชุด ก็คือพวกนี้ที่เขาอันนี้อยู่เนี่ยก็คือ 15 DZ เบิดเลย ที่แพ็คมื้อนี้นะ อันนี้คือล็อตที่สองแล้วที่สองที่สามที่จะขึ้นรถ อันนี้ก็คือเป็นชุด 15 DZ 15 DZ ลักษณะคือจังไดแน่ ลักษณะ 15 DZ อ่ะ มันสิเป็นตัวโชว์ดอก มันสิมีแหลมแหลม M3 แหลมเปียโซอ่ะสองอัน เป็นโชว์ดอก เป็นตะแกรงพลาสติกเด้อ แบรนด์นากาชิ มันสิมีเบาช่องลมให้ออกนะอันนี้คือเขาเอิ้นว่า 15 DZ เด้อ เนี่ยตัวนี้นะรุ่น 15 DZ ข้างหลัง มองข้างๆก็สิเป็นหูจับพลาสติกแบบนี้ แล้วข้างหลังก็สิเป็นแถบธรรมดาดำแดงเขาหาแอมใส่ได้ ธรรมดาเลย ชุดที่เขาแพ็คอยู่กับเป็นชุด 15 DZ เบิดเลยนี่แหละ ที่แพ็คกันอยู่นะ นี่ชุด 15D ลูกค้าถามมาว่า มีอันใดแน่สิได้อันใดแน่ในชุด 15 DZ คือตู้บ้านนี่สิบอกไว้ก่อนนะ ว่าตู้รุ่นเนี่ยเป็นตู้ห่อหนัง เป็นอย่างคือห่อหนังหูบอกเฮียต่อยว่าในการรักษามันรักษาง่ายถ้าเจอฝุ่นเจอน้ำนี่ก็เช็ดออกได้เพราะว่ามันเป็นตู้ห่อหนัง มันสิบ่ยุ่ยมันสิบ่เปื่อย เป็นตู้ห่อหนัง อันนี้ออกเก็บพลาสติกเบิดเลย แล้วก็รักษาง่ายอันนี้ก็สิปิดให้เบิดเลยบ่มีหนูเข้าเนาะกันหนูเข้าให้เบิดเลย เนี่ยอันนี้กันหนูนะกันบ่ให้แบบอิหยังเข้าไปกัดสายลำโพงเนาะปิดให้เบิดเลย รักษาง่ายถึกฝุ่นถึกน้ำเขาก็เช็ดออกได้ในชุด15นิ้ว DZ เนี่ย 6,990 บาท ลูกค้าว่ามีหยังแน่อยากได้ ก็สิได้แอมตัวหนึ่งคือแอมตัวนี้ แอมนากาชิ แล้วก็ตู้สองใบ เพราะว่ารุ่นเนี่ยฮิตแห้งนะลูกค้าเพราะว่าราคาจับต้องได้ชุดดีเสียงมาสีใสหนุ่มลอยตัวนี้นะ อันนี้นะสิมาบอกลูกค้าว่าแต่ละปุ่มของแอมที่มีมันใส่อีหยังแน่เนาะ อันนี้อันดับแรกเลยเด้อ อันดับแรกก็คือสิเป็นแบบปุ่มไม้เนาะ ไม้1 2 3 1 2 3 4นี่ก็สิทับมาอีกอันนึง อันนี้ก็สิเป็นแบบปรับ volume ไม้ตัวที่หนึ่งปรับ volume ไม้ตัวที่สองอันนี้ปรับ volume ไม้ตัวที่สามปรับ volume ไม้ตัวที่สี่แถวนี้เป็นพวกปรับเบสของไม้เบสแหลมนี่ปรับนี่ได้เลย ส่วนแถวนี้ สิเป็นของปุ่ม master ตัวลูกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปรับปุ่ม balance อันนี้สิเป็นปรับปุ่มเบส อันนี้สิเป็นปรับปุ่มเสียงแหลมนะคะ ที่ปรับคือมีสี่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ลูกค้ามาถามมาว่า เอาไว้เพื่ออีหยัง อันนี้เป็น EQ ปรับขึ้นลงได้ซ้ายขวาแล้วแต่เฮาสิมักเนาะเฮาปรับเบสปรับแหลมก็ได้อยู่หมองนี้ อันนี้คือเอิ้น EQ เด้อ มันมี EQ ในโต้ ส่วนสี่ปุ่มนี่ อันนี้สิเป็น FM อันนี้สิแบบเลื่อนขึ้น เลื่อนแบบว่าเลื่อนแบบที่เฮาสิเลือกเพลงเนาะ อันนี้สิเป็นปุ่ม stop มี USB อันนี้ USB เด้อ อันนี้ SD card เฮาเล่นได้เฮากดบลูทูธได้นำอันนี้รุ่นนี้คือรับสัญญาณบลูทูธเด้อ อันนี้สิ่งสำคัญนะ อันนี้ต้องให้ลูกค้าเบิ่งก่อนว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญถ้าสมมุติว่าถ้าเฮากดลงอ่ะเสียงมันสิบ่ขึ้นนะ เสียงมันสิบอกสัญญาณมาแต่เสียงบ่มาเพราะว่าเฮาต้องกดยันขึ้นเพราะเฮาเล่นบลูทูธถ้าเฮาเล่นพวกต่อสายคอมโน้ตบุ๊กอิหยังเฮาต้องยันลงเพื่อสัญญาณมันสิได้ปล่อยไปหาโน้ตบุ๊กเนาะ อันนี้เด้อปุ่มทางหลังเด้อก็สิมีแบบ4ปุ่ม1 2 3 4อันนี้แอมรุ่นนี้สามารถขับ12 นิ้วได้4ใบแต่ถ้าเป็น15ขับได้แค่2ใบเท่านั้นคือเฮาสิเลือกเสียบปุ่มใดก็ได้เพราะว่ามันมี4ปุ่มเนาะเราสิคือต้องแยกซ้ายขวาอยู่แล้วแหละเนี่ยแล้วแต่เฮาสิเสียบแต่15นิ้วเฮาก็เสียบแค่2หูนี่ก็ได้ถ้าสมมติว่าจะไปพ่วง12นิ้ว4ใบก็ได้ก็คือเสียบทั้ง4อันเลยอันนี้คือใส่สายนะสายก็สิเป็นสายตัวนี้ เป็นสายธรรมดาตัวนี้คือดำแดงนั่นแหละ สายธรรมดาที่ต่อเข้าตู้ลำโพงเนาะส่วนตัวนี้เป็นปุ่มที่รับสัญญาณ FM วิทยุเฮาส่วนปุ่มตัวนี้นะมันก็สิมีสายแถมให้สายไอตัวรับสัญญาณ FM ให้เฮาไปหาคืนเอาเองเนาะส่วนตัวนี้สิเป็นปุ่มที่รับสัญญาณที่บอกว่ารับสัญญาณเข้าโน้ตบุ๊กเข้าโทรศัพท์นี่คือปุ่มตัวนี้ล่ะข้างหลังนะแล้วก็สิมีที่ระบายความร้อนเนาะทางเทิงเฮาก็สิเป็นระบายความร้อนคือกัน มันสิเฮ็ดให้แบบว่าแอมเฮาใช้งานได้โดนเพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องระบายความร้อนมันก็สิใช้งานได้ช้าตัวนี้เลย มันนี่วิธีการใส่ข้างหลังแอมเนาะแล้วแต่เฮาสิใส่ก็ได้เอาแบบความถนัดของเฮาแต่ข่อยถนัดเป็นแบบว่าให้พับสายทองแดงเขาจังซี้ เนี่ยมันสิได้ง่ายแล้วเฮาก็เสียบอันนี้เฮาเบิ่งต้องเบิ่งขั้วก่อนนะอันนี้เป็นสีแดงอันนี้เป็นดำเฮาก็เสียบเข้าหม้องดำ สิได้ง่ายๆอันนี้เป็นหม้องแดง อันนี้ก็คือแบบความถนัดของช่างเนาะก็คือเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้หรือเฮาสิขันจังซี่ก็ได้นะเฮาสิขันออกมาขันออกมาแล้วเฮาก็เสียบทองแดงเข้าก็ได้แล้วเฮาก็หมุนเข้าคือเก่าอันนี้คือความง่ายเอาไว้ว่าง่ายๆเข้าแบบนี้ก็ได้คือกัน ส่วนสายอีกป้ายสายอีกข้างหนึ่งสิเป็นแบบนี้คือกันแหละดำแดงเฮาก็เสียบเข้าหม้องลำโพงเฮาก็พับแหน่จักหน่อยพับจังซี่ให้มันแบบว่าให้มันหนีบกันก็ง่ายๆเนาะอันแดงอะ เฮามาเบิ่งหม้องแดงเนาะแดงก็คือบวกนะเฮาก็บีบเฮาต้องบีบตัวนี้ลงบีบเสร็จแล้วเฮาก็เสียบเข้าหม้องนี้ นี่อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือหนีบแล้วอันนี้คือกันก็ใส่ วิธีใส่ง่ายๆแค่นี้เลยก็คือมันสิยึดแล้วมันก็สิแน่นแล้วอ่ะเห็นปะ อันนี้คือในชุดนี้ก็สิอยู่ที่ 6,990 บาทถ้าสมมุติว่าถ้าลูกค้าสิ จะซื้อแยกชิ้นก็ได้ก็คือถ้าเป็นแอมตัวนี้สิอยู่ที่ 2,690 บาทถ้าเป็นตู้15นิ้วเสียงกลางราคาต่อใบนะสิอยู่ที่ 2,490 บาทเด้อนี่นะถ้าสิซื้อแยกชิ้นเขาก็ซื้อได้ส่งให้ฟรีคือกันยกเว้นว่าพื้นที่ห่างไกลเฮาสิเก็บเพิ่มแค่กล่องละ50 บาทเท่านั้นแจ้งลูกค้าไว้ก่อน
หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไปนานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ อ๋อดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา อ๋อคิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่คมยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจคันทางอ้ายเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หม้องเก่าตลอด อยากกลับมากอดยามใดก็ได้ สิบ่มีมือลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้น ก็ยินดีนำถึง